มา เติมพลังกันเพื่อนๆเลยเร็ว เอาฟังเพลงก่อนนะเพื่อนๆเด้อ มีพลังมีพลัง เออ <laughs> เอาพลัง เอาพลังแต่เช้า หาวหาวเร็วๆโมเร็ว อ่า เปลี่ยน ดี เอ็น เอ ใหม่เราจะได้ออกไปทำมาหากินอย่างมีความสุข อยากและก็แข็งแรง <laughs> เออ ตั้งแต่ไปกรุงเทพมา หาวเก่า <laughs> เออ เพราะมันรู้อะไรดีๆของชีวิตแล้วมันก็อดไม่ได้นะ ที่จะแสดงอาการออกมาให้เพื่อนรู้ว่าคนเราเนี่ยมีความสุขเนี่ยมันเป็นยังไง <laughs> เวลาเรามีความสุขนะเพื่อนๆเอ้ยนะ อะไรดีๆมันจะเข้ามาหมด อืม เหมือนยายมดตอนนี้นะ มีความสุขกับการทำงานของจิตใต้สำนึกนะ จิตใต้สำนึกของป้ามดนี่พัฒนาขึ้นทุกวัน แล้วมันจะดึงดูดเมื่อวานเนี่ย อ่า ที่ทำธุรกิจส่วนตัวนะ ออกไปหาเพื่อนๆนะ เขาบอกว่าไปทำอะไรมาวะเนี่ย <laughs> คนอะไรวะ เออ เหมือนกับแปลว่าไม่ไม่ไม่มีความเหนื่อยความล้าในในในด้านพลังงานข้างในนะคะ เพราะว่าเราเข้าใจเรื่องจิตใต้สำนึกของเราเนี่ย มันทำได้และมันสร้างได้ด้วยนะ ด้วยการอย่างแรกคือคนที่เอ่อถ้าบ้านเราเนี่ยก็ก็ชอบด้วยการนั่งสมาธิ การนั่งสมาธินี่ก็เพิ่มพลังงานให้กับจิตใต้สำนึกได้นะคะ ให้จิตของเราเนี่ยมีความเข้มแข็งขึ้นอ่าส่งพลังงานมีความสุขกับการนั่งสมาธิก็หลับตา เออ เรามีความรู้สึกตรงไหนก็เอารู้สึกตรงนั้นให้มันมีความรู้สึกให้มันนานๆหน่อยเกินห้านาทีขึ้นไปอืมอย่างน้อยๆวันละห้านาทีห้านาทีบ่อยๆนะ พลังงานของจิตเนี่ยมันจะเข้มแข็ง เออ พอมันเข้มแข็งขึ้นนะ เราจะสามารถเอาจิตใต้สำนึกของเราที่มีความเข้มแข็งเนี่ย ค่อยๆออกมาใช้งาน อ่า การใช้งานของเอ่อจิตใต้สำนึกก็คือ สื่อให้เขารู้ว่าเราชอบสิ่งไหน สมมุติว่าป้ามดเนี่ย ชอบค้าขายเนาะเราค้าขายอะไรเนี่ยจิตเราก็มุ่งไปตรงนั้น มุ่งไปอย่างมีความสุขนะพัฒนาสิ่งที่เราค้าขายเนี่ยอย่างมีความสุขอย่างป้ามดเนี่ยนะขายกาแฟตอนนี้นะตื่นขึ้นมาก็กินกาแฟอย่างมีความสุขกินกาแฟอย่างมีความสุขและสูดดมด้วยนะดมดูว่ามันมีกลิ่นยังไงรสชาติยังไงพอเรากินเราก็มีความรู้สึกแบบนี้เราก็ส่งคลื่นความสุขตรงนี้ไปให้เพื่อนๆนะถ้าใครได้กินกาแฟของป้ามดนะให้มีความสุขเหมือนป้ามดนี่นะและเขาให้อ่าเพราะว่ากาแฟที่เราขายเนี่ยเป็นกาแฟสุขภาพนะและก็กินแล้วก็ขอให้ทุกคนนี่แข็งแรงแข็งแรงส่งคลื่นความสุขออกไปเออส่งคลื่นความสุขออกไปคลื่นตรงนี้เชื่อไหมเมื่อวานเนี่ยสุดยอดนะไม่รู้มาจากไหนเยอะแยะ <laughs> ทั้งคนชิมทั้งคนซื้อนะอืมไปทางไหนเราก็ประสบผลสำเร็จได้การตอบรับจากเพื่อนๆจากเอ่อเอ่อจากคนรอบข้างอ่าด้วยการแบบว่าเออขอซื้อสินค้าหน่อยเพราะว่าโหกินแล้ว มันดีขึ้นอ่ะมันแข็งแรงขึ้นอะไรประมาณนี้นะคลื่นความสุขตรงนี้นะคะมันเป็นพลังงานที่ส่งเอ่อที่มันสะท้อนกลับมาหาเราเราทำงานอะไรก็ช่างนะเพื่อนๆนะไม่ว่าจะเป็นอาชีพอะไรให้ทุกคนทำแบบมีความสุขและมีเป้าหมายมุ่งมั่นว่าเราจะทำเพื่ออะไรเออถ้าเราทำงานสิ่งนี้นะถ้ามันมีความรู้สึกว่าไม่สบายใจหรือหงุดหงิดกับมันนะให้เปลี่ยนใหม่ให้เปลี่ยนใหม่ด้วยวิธีการ เอาจิตเข้าไปรู้สึกว่าเราทำเพื่ออะไรอืมรู้สึกอยู่ตลอดเวลาถ้าเราทำเพื่อลูกเอออุ้ยเราทำเพื่อลูกนะ เราทำเพื่อลูกความรู้สึกที่ทำเพื่อลูกนะมันจะมีความสุขเออมันจะไม่ได้สนใจว่าเราจะลำบากขนาดไหนอ่าว่าว่ามีความมีความเอ่อลำบากตากตามเวลาเราทำมันไม่สนใจทางนั้นมันมีความสุขตรงนั้นเชื่อไหมการทำงานของเราก็จะมีการพัฒนาขึ้นเรื่อยๆอืม เฮ็ดมันกับหัวใหญ่เด้อ <laughs> แต่ถ้าเราต้องทำอย่างมีความสุขนะทำไร่มันเออปลูกข้าวหรืออะไรก็ช่างทำอย่างมีความสุข ทำอะไรก็ได้นะคะขอให้จิตใต้สำนึกของเรารับรู้ถึงความรู้สึกว่ามีความสุขเขาจะส่งคลื่นอันนั้นละออกมา อ่า อ่า <laughs> สิ่งที่ไม่ให้เขาก็คือคลื่นความลำบาก คลื่นความ ความลำบากเวลาลำบากเขาทุกข์ถ้าเวลาเขาทุกข์จิตใต้สำนึกเขาจะอ่อนแอลงอ่อนแอลง แล้วความอ่อนแอนี่เขาก็จะส่งคลื่นอ่อนแอออกมาเหมือนกันแล้วก็จะเจอแต่คนอ่อนแอคน คนงี่เง่า <laughs> คนหงุดหงิดงุ่นง่านรำคาญใจคนที่ทำให้เราเนี่ยมีความรู้สึกว่า ไม่ถูกใจมองเห็นก็ไม่ถูกชะตามันจะดึงดูดเข้ามาและเงินตาเทวดาพาไปเราก็ไม่ พอเราอ่อนแอปุ๊บสิ่งเหล่านี้นะเขาไม่เข้ามาเพราะอะไรเพราะว่าเขาชอบคนที่ชอบเขารักเขานะอย่างสมมติว่าเราเนี่ย วันวันหนึ่งเราทำงานเราอยากได้เงินนะเออเช้าตื่นมาก็เอามาเซ็ตโปรแกรมมั่งเนาะโอ้หนึ่งร้อยล้านสองร้อยล้านสามร้อยล้านสี่ร้อยล้านห้าร้อยล้านฝังเข้าไปในความรู้สึกของเรามันไม่ได้เป็นความจริงก็ไม่เป็นไรเราพูดทุกวันจนจิตใต้สำนึกเรารู้สึกว่าเงินเธออยากได้เงินร้อยล้านบอกเออได้จัดให้เขาไม่รู้หรอกเงินร้อยล้านคือยังไงพอเขาจัดให้แล้วถ้ามันมาร้อยล้านน่ะแสดงว่าเขาจำได้และเขาจะดึงดูดเงินร้อยล้านมาให้เราเนี่ย อะไรก็ช่างที่มันเป็นความรู้สึกที่ดีๆน่ะฝังเข้าไปให้เขารู้เออฝังไปให้เขารู้เหมือนป้ามด ยกตัวอย่างเมื่อวานนี้ว่าถ้าเรารักใครเดินทางไปหากันบ่อยๆคุยกันบ่อยๆรู้สึกดีๆด้วยกันบ่อยๆแล้วก็เกิดความเชื่อใจมั่นใจในตัวในตัวในในตัวคนที่เราเดินทางไปหาเขาก็มั่นใจเราเราก็มั่นเชื่อใจซึ่งกันและกันอ่าในที่สุดก็แต่งงานกันถ้าเป็นคู่รักนะคะถ้าเป็นเพื่อนก็รักกันแบบว่าตายแทนกันได้อะไรประมาณนี้นะเราต้องทำความรู้สึกแบบนั้นกับจิตใต้สำนึกของเรา เราต้องส่งคลื่นแบบนั้นเข้าไปหาเขานะว่านี่เนี่ยเราต้องการแบบนี้นะส่งไปทุกวันเราต้องการนะเนี่ยเนี่ยเนี่ย ดมดูมันเป็นกลิ่นยังไง มันเป็นกลิ่นยังไงเรารู้สึกเข้าไปข้างในเนี่ยกลิ่นแบบนี้แหละ เราชอบเราชอบนะเราชอบส่งคลื่นเข้าไปเออ ว่าตามหลักนะขนาดเขาฝึก เขาฝึกสุนัขนะให้มันดมกลิ่นอะเชื่อไหม มันมันไปหาอะไรมันก็เจอเพราะอะไรเพราะว่ามันจำ ข้างในมันส่งคลื่นออกมาว่านี่ใช่นะมันมันเป็นแบบนี้นะส่งคลื่นออกมาแล้วมันก็ดึงดูดแบบนั้นมาหาเรานะถ้าใครรักแบบนี้ก็ให้นับบ่อยๆไม่ใช่ว่าได้มาเป็นร้อยเป็นพันก็เก็บไว้ในกระเป๋านั้นไม่เคยออกมาดูเลยไม่มีความรู้สึกกับเขาเลยไม่รู้สึกรักเขาด้วยนะแค่เฉยๆอะไรประมาณนี้ไม่ได้นะคะเห็นคุณค่าของเขามามากมาน้อยก็มีมีความรู้สึกว่าเห็นคุณค่าของเขานะเออเหมือนเราไปหาเพื่อนคนที่อ่าไปหาแฟนคนที่เรารักอ่ะไปหาบ่อยๆมีความรู้สึกว่าเอออยากไปหาเขาดึงดูดไปหาเขาอย่างนั้นเนี่ยความชอบความรักกันอะไรประมาณนี้นะ เวลานั้นอ่ะ มันความเอ่อความรักความชอบกันเนี่ยก็ถึงขนาดว่าเราต้องแต่งงานกันเราก็เหมือนแต่งงานกับจิตใต้สำนึกให้ได้นะเพื่อนๆนะแล้วเขาจะให้เราทุกสิ่งทุกอย่างนะทำไม่ได้นะ <laughs> อ้าวป้ามดเพิ่มพลังให้แค่นี้แหละเดี๋ยวป้ามดจะออกไปตลาดนะคะเดี๋ยวเจอกันที่ตลาดนะเพื่อนๆนะ เออเออ <laughs> โอเคค่ะ